สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอ training การเรียนรู้พื้นฐานโปรแกรมกราฟิกนะครับ โดยเราจะทำการศึกษาจากโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับสไตล์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใส่สไตล์ให้กับ layer ใดๆก็ได้ตามความต้องการของเรานะครับ ครับจากขั้นตอนที่แล้วครับเรามีการทดลองในเรื่องของการใส่ตัวอักษรลงไปในภาพกราฟิกนะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำเทคนิคพิเศษให้กับตัวอักษรนะครับ ครับที่แถบเครื่องมือทางด้านขวามือนะครับ ซึ่งสามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะทำงานได้นะครับ เราจะเข้าไปทำงานในแถบ layer นะครับ ซึ่งเราจะเห็น layer 2ตัวซ้อนกันอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของตัวอักษรก็คือคำว่า font Photoshop นี้นะครับกับภาพ background นะครับ เราจะเลือกใส่สไตล์ให้กับตัวอักษรครับ เราคลิกนะครับในส่วนของ font Photoshop ที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่จะใส่เอฟเฟกต์พิเศษให้กับตัวอักษรนะครับ Photoshop ก็จะมี Layer Style ให้เราเลือกในการใช้งานนะครับ เราทำการคลิกนะครับ เพื่อที่จะเปิดหน้าต่างสำหรับการใส่ Layer พิเศษให้กับตัวอักษรนะครับ เราคลิกในส่วนของตัว Black FX ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบให้เราเลือกทำงานนะครับ เราจะเลือกทำงานกับ Blending Option นะครับ เพื่อดู Option ทั้งหมดว่า Layer Style นั้นมี Option อะไรให้เราเลือกในการใช้งานบ้างนะครับ เราเพียงแค่ทำการติ๊กถูกนะครับหน้า Layer Style ที่เราต้องการจะทำงานนะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของฟอนต์ตัวอักษรได้ทันทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมทำการเลือก Drop Shadow นะครับ Drop Shadow ก็จะเป็นการใส่ในส่วนของเงาให้กับตัวอักษรนะครับ โดยที่จะมีในส่วนของ Option นะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับในส่วนของ opacity นะครับ ก็คือความโปร่งใสให้กับตัวอักษรนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวอักษรนั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อเรามีการเลื่อนแถบในส่วนของ opacity สามารถที่จะ fill opacity ได้ตามความต้องการนะครับและก็เช่นเดียวกันครับ เราสามารถที่จะปรับในส่วนของนะครับ ในส่วนของเพื่อที่จะให้ตัวอักษรนั้นมีความพิเศษแตกต่างกันออกไป นี่ก็คือในส่วนของการทำงานกับ blending option นะครับ นอกจากนี้ blending option ยังสามารถที่จะเลือกนะครับโหมดในการทำงานว่าเราต้องการที่จะทำงานกับ color blur นะครับ linear blur dark เราก็สามารถที่จะเลือกทำงานและเลือกในการปรับแต่งค่า opacity ต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ soft light hard light นะครับ linear light นะครับ เราสามารถที่จะทดลองเลือกหัวข้อนะครับ เพื่อที่จะดูความเปลี่ยนแปลงของฟอนต์ตัวอักษรในที่นี้ผมทำการทดลองด้วยการเลือก normal ก่อนนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีในเรื่องของการใส่เงานะครับ inner shadow นะครับ inner shadow ก็จะเป็นเงาที่เกิดขึ้นภายในตัวอักษรนะครับ หรือถ้าเราติ๊กถูกในส่วนของ outer glow นะครับ ก็จะเป็นการปรับแสงนะครับ ภายในบริเวณขอบของตัวอักษรครับ inner glow นะครับ ปรับแสงภายในขอบของตัวอักษรนะครับ หรือเราจะเลือกการทำงานแบบ satin นะครับ color overlay นะครับ Gradient Overlay นะครับ Pattern Overlay หรือการปรับในส่วนของ Stroke นะครับ เราก็สามารถที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของ ฟอนต์ตัวอักษรที่เราได้มีการใส่ให้กับตัว Photoshop ได้นะครับ กรณีที่เราไม่ต้องการที่จะใส่ในส่วนของ Layer Style ตัวใดเราก็ทำการติ๊กออกนะครับ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลง เราจะสังเกตเห็นได้ว่า Layer Style ของ Photoshop นั้นนะครับ สามารถที่จะผสมผสาน ความพิเศษให้กับตัวอักษรนะครับในการทำงานที่เกี่ยวกับกราฟิกนะครับ และนี่ก็คือพื้นฐานเบื้องต้นในการที่เราจะใส่ Layer Style นะครับ เพื่อที่จะทำการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวอักษรครับ ขอบคุณครับ